ท่านนะครับไปอยู่เกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เกมนี้หายไปดังนานเลยนะครับ วันนี้ผมอัดกระจอกไปหน่อยครับ เพราะว่าผมใช้ ID ใหม่นะครับ ID เก่าจะถามว่ายังไงล่ะถูกแฮ็กครับ ถูกแฮ็กไปแล้วนะครับ ID นั้น ถ้ามีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับ
ตามมาตาม
เตตามก็ได้
ตามตอนนี้ตายแล้ว
อ้าวตายแล้วเหรอ
ยัง
เนี่ยเรา เล่นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วเล่นตัวละครผู้หญิงหรือผู้ชาย
มาก่อนไปหลบก่อนเอาตายแล้ว
ไม่เป็นไรเอ้ยเพื่อนลองไอ้บอยหน่อย
โอ้เพื่อน
วอทำไมอ่ะ
เรายัง
มันทำไม่ได้
ไม่มีไอวอลไงเออ
เก่ง
คือนายเล่นเป็นตัวละครอะไรผู้หญิงผู้ชายมาถาม
เราเหรอ
ตัวละครไหนแล้วเล่นเป็นตัวละครผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงตัวเป็นผู้หญิงอ่ะ
เนี่ยแล้วก็โดดอยู่เนี่ย
นี่เหมือนกันเราโย่อยู่นี่
เนี่ยน้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ย
คนนี้ ที่คนกระโดดอ่ะ
อ๋ อคนนั้นเหรอ
เออ
แต่ถ้าเราเชิญมานายต้องรับใช่ไหมตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยเราเพิ่งโหลดมาเล่นใหม่
โอเค
เราเพิ่งโหลดมาเล่นมาและตัวละครเนี่ยเราเพิ่งได้มา แอบก่อนแอบก่อนเออ คุณเป็นตัวละครผู้หญิงนะโดน ยิงหัวมาแล้วมาแล้ว ยิงเลยยิงเอายิง เออ
เออ
สวยสวย
แล้วก็ย่อ
นี่จะ นัดหนึ่งเมื่อกี้โดน
เบาๆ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 อย่าทำเสียงดัง มานี่มานี่มานี่เจอแล้วเจอแล้วเพื่อน
อยู่ไหน ไปเรา เออแตกหนึ่งอะครับกูยิงหัว ไปยัง ออกมาดิ เอามาฆ่าเพื่อน
Double kill.
ตัวแบบเรา เวลามี เราจะโหดขึ้นเยอะเลยนะ
เออใช่ เราเลย
เอ้ย sniper ใหม่วะ
อืม
ทำไม อัปเดตใหม่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไกลขึ้นปะวะ
เราเหรอ
ไม่ sniper เนี่ยมัน sniper ใหม่มันยิงไกลขึ้นปะก็ไม่รู้
เฮ้ย
เราต้องขึ้นบ้านแค่นี้เองถ้าเราไม่ขึ้นบ้านเราก็ตายอย่างเดียว
มาดิ รออะไรล่ะ ยองนั่งยอง เรารู้แล้วศัตรูมาจากไหนมาอยู่ตรงนู้น เฮ้ยเห็นแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราเอาจริงละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราลบ
เฮ้ย
มันอยู่บนบ้าน
แตกแล้ว
เออแต่ แต่มันโดน
ไหนมัน
เอาเพื่อนเราแตกแล้ว ไหนไหน ไป
มันอยู่บนตึกนู่น
จะบอกนะว่านายตายอ่ะ
มันอยู่บน
ใครตาย
นู่น
นายไงนายอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ข้างล่างอะ ลงแล้ว
โอ้เพื่อน
Triple
แตกเลยเราไม่ต้องไปยิงเลยเพื่อน
นี่
เออเราไม่ต้องยิงแบบเราไม่ต้อง
sniper รู้ เปิดอันเนี้ยมัน
ยิงเลย
ไม่ไกลกว่าเดิมมั้งเนี่ย เรายิงหัวได้ นี่เลยเนี่ย
ยิงกันไหน เดี๋ยว
เนี่ย ความซูมมันสั้นแต่ว่ามันยิงหัวได้เลย
ไปไป
ก่อนก็ได้เผื่อมันมา ไม่ต้องแอบแล้วมันไม่มา
เออเรามันไม่มีที่แอบอ่ะเออ
เหล็กอะเข้ามาในตู้เหล็กแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเจอพวกควายควาย
เอ้ยเจอ airdrop ว่ะ airdrop ฟ้า นายไม่ต้องมาเก็บหรอกมันอยู่กลาง เออกลางคนเลยแหละ เฮ้ยเพื่อน
ยา ยาไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย
เพื่อนเราโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตก เฮ้ย แตก
มียาไหมมียาไหม
ไม่มี เดี๋ยว กล่องหนึ่งสองกล่องอะเอาไป
ไหนไหนไหน
เนี่ย
คุณผู้ชมครับ ผมจะเอาจริงแล้ว
จะวางกับดักไว้ด้วยนะไอ้ว
ผมจะเอาจริงและครั้งนี้ คุณผู้ชม
เออเราต้องวางข้างหลังบ้าง ถ้าเราไม่วางอะมันจะตายง่ายมากเลย
แม็กโคตร
โคตรเลย
เฮ้ยเอฟอีก แล้วโคตรรัวเลยว่ะ ก็ปืนบน
จริง
เนี่ย M40 เนี่ยกระบอกเนี่ยที่สีเนี่ย
อ๋อ
ตัวเนี้ยรัวกว่าตัวอื่น
อ๋อโอเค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 
ยิงคนตายมันนับกว่า1 ล้านรอบ
ประมาณ4 รอบมั้งเนี่ย
เห็นคน
ผมจะเอาจริง ไม่ปล่อยให้ไอ้พวกนี้
รอบทีละ7
ใช่เหรอเพื่อน
ทีละ
ชนะแน่นอน
ด้วย ปะอะไรระเบิดไม่รู้นะ มันซื้อระเบิดด้วยอ่ะ
มันไม่รู้หรอก ออกตรงนั้น
มันไม่รู้หรอกกูอยู่ตรงนี้
เอาด้านหลังว่ะ ลอง
ไอ้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กด รับเป็นเพื่อนแล้วนะ
โอ้โหเพื่อนกูคิดเลยกูตายวันนี้แหละ
ระวังไอ้วอ ไอ้นายระวัง ด้านหลัง อะไร
ว้าว
เดี๋ยว
อะดูอะมึงดิ โอ้ กูคิดว่ากูจะตายแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้ว รอบเนี้ยผมชนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็รอดแล้วไปบนนั้นนะ
บอกแล้วว่าผมเก่ง
เอา sniper ตัว
ถ้าผมเอาจริงแล้วเนาะ
เอาได้หมดเลย ไป
ไอ้เข็มนั่นน่ะ
วางแม่น
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ค่อยยิงไม่เป็นอะ เออยิงไม่ค่อยเป็นอ่ะนี่ปืนเนี้ย
ตัว sniper เหรอ
ผมจะเอาจริง
เออใช่ยิงไม่ค่อยเป็น
และจะไม่ปล่อยให้ใครมาฆ่าผมเด็ดขาด
นายกดค้างดิ แล้วมันก็จะมีลำกล้องสีฟ้า
มากันเต็มเล
นายไปทำอะไรอยู่ข้างบน
ย ฝั่งนี้
อยู่ด้านล่างกระโดด
First blood.
มากันเต็มเลย
เรารอดเพราะ อย่างน้อยเราก็ชนะ
เราก็ชนะอยู่ดี บายนะคะ แล้วก็ชนะไปอีกแบบนึงนะคะ
ชนะเฉย ผมว่าผมได้ขี้โหลแน่เลยที่โหลที่โหลไม่ใช่ขี้โหล
เออกูเป็นผู้หญิงไงเออ
เอ้า
อะไร
ได้ที่สามเสย
ตอนแรกว่าผู้ชายตลอดเลยนะ
โอ้โห
เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย